สวัสดีครับวันนี้รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับพบกันใหม่อีกรอบนะครับวันนี้ใหม่มีเมนูนะครับอาหารว่างไทยหรือขนมนะครับประยุกต์นะครับที่เรียกว่าช่อบุษราคัมนะครับซึ่งขนมช่อบุษราคัมสูตรนี้นะครับเป็นสูตรของอาจารย์สุพรรณิกาโกสุมนะครับท่านเป็นอดีตหัวหน้าสาขาวิชาอาหารและโภชนาการนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหรือโชติเวชนะครับสำหรับตัวช่อบุษราคัมเนี่ยก็จะมีสีเหลืองนะครับเหมือนกับ ก้อนพลอยบุษราคัมนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปพบกับส่วนผสมเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับส่วนผสมนะครับของ ช่อบุษราคัมนะครับประกอบไปด้วยน้ำฟักทองนะครับมีตัวแป้งข้าวเจ้า มี แป้งมันนะครับ แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อม น้ำมันพืชนะครับแล้วก็ไส้ไก่นะครับซึ่ง เราสามารถไปดูวิธีการทำนะครับแล้วก็อัตราส่วนผสมของไส้ไก่นี้ได้ที่ขนมช่อม่วงสูตรของใหม่นะครับสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการทำ ช่อบุษราคัมนะครับก็คือว่าให้เรานำแป้งข้าวเจ้านะครับมาใส่ในกระทะทองก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย แป้งมันนะครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมครับ แล้วเราก็ใช้มือนะครับเคล้าส่วนผสมเบาๆนะครับ หลังจากนั้นพอส่วนผสมเนี่ยของแป้งเนี่ยเข้ากันแล้วเนี่ยให้เราใช้น้ำฟักทองนะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่อยๆใส่นะครับแล้วก็ กวนให้มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอเวลากวนน้ำแป้งให้ได้ที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนต่อไปของการทำตัวแป้งของช่อบุษราคัมครับ นี่คือน้ำแป้งนะครับของช่อบุษราคัมนะครับที่เราได้กวนไว้แล้วนะครับก่อนจะกวนนะครับให้เราใส่น้ำมันพืชนะครับที่ได้เตรียมไว้นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เวลากวนเนี่ยให้เราเปิดใช้ไฟประมาณไฟอ่อนก่อนนะครับแล้วถึงค่อยเลื่อนเป็นไฟปานกลางนะครับ การกวนแป้งเนี่ยให้เรากวนไปในลักษณะทางเดียวกันนะครับเพื่อที่เนื้อแป้งเนี่ยจะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี้ใหม่จะมีเทคนิคบอกในเรื่องของการทำน้ำฟักทองนะครับซึ่งน้ำฟักทองในครั้งนี้ที่ใหม่ใช้เนี่ยจริงๆก็คือซุปฟักทองแล้วเราก็ไปปรับนะครับให้มีเติมน้ำไปนิดนึงให้มันมีความเหลวขึ้นนะครับหรือว่าเราจะนำฟักทองเนี่ยมาปั่นในเครื่องสกัดแยกกากก็ได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับใหม่ขอเวลานะครับกวนแป้งของช่อบุษราคัมก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับหน้าตาแป้งช่อบุษราคัมว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ ครับสำหรับนี่คือหน้าตานะครับของตัวแป้งช่อบุษราคัมที่เราได้นะครับสังเกตได้คือว่าตัวแป้งเนี่ยจะกลิ้งจากขอบกระทะนะครับเดี๋ยวใหม่ก็จะนำตัวแป้งของช่อบุษราคัมนี้นะครับไปนวดกับแป้งนวลนะครับเช่นเดิมนะครับแป้งนวลก็คือแป้งมันนั่นเองนะครับ เราไปดูขั้นตอนการนวดแป้งต่อไปเลยครับ ครับนี่คือนะครับก้อนแป้งนะครับที่เรานำขึ้นจากกระทะทองนะครับซึ่งเป็นตัวแป้งของไส้บุษราคัมนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับใหม่ก็จะนำแป้งนวลนะครับหรือแป้งมันนะครับมานวด ให้ตัวแป้งของช่อบุษราคัมเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็เข้ากันอีก นี้เช่นเดิมครับการทำตัวแป้งคือว่าให้เรานะครับแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็นำมาตัด เป็นชิ้นพอดีคำขนาดประมาณสักเหรียญ5 บาทนะครับเพื่อที่เวลาเราห่อเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะครับ นี้แป้งเนี่ยเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราใส่อ่างไว้เนี่ยนะครับ ก็ให้เรานำผ้าขาวบางคลุมไว้นะครับเพื่อทำให้แป้งเนี่ยไม่แห้งกระด้างครับเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำช่อบุษราคัมเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำช่อบุษราคัมก็คือการทำขึ้นจีบดอกนะครับก็คือจีบดอกช่อบุษราคัมก็คือลักษณะการจีบก็คือจะคล้ายการจีบช่อม่วงนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับคือพอเราได้แป้งมา1ก้อนเนี่ยให้เราใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ วนแป้งนะครับให้แป้งมีลักษณะคล้ายกับ ก้นถ้วยนะครับแล้วเราก็นำไส้ไก่นะครับมาใส่ซึ่งไส้ไก่นี้นะครับเราก็สามารถดูอัตราส่วนผสมนะครับได้ที่ สูตรช่อม่วงนะครับของใหม่เองนะครับไส้ไก่เนี่ยก็คือขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับก็ประกอบด้วยรากผักชีเทียมพริกไทยนะครับโขลกแล้วก็มีไก่บดมีหอมใหญ่สับนะครับเครื่องปรุงก็มี น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะครับเกลือแล้วก็น้ำปลานะครับนี้การจีบนะครับ เช่นเดิมครับเวลาการจีบให้เรานำแหนบทองเหลืองนะครับมาจุ่มกับแป้งนวลนะครับแล้วก็ให้เริ่มจีบจาก กลีบแรกนะครับซึ่งเป็นแถวแรกก็คือให้เริ่มจากกึ่งกลางก่อนนะครับ เราพยายามหมั่นนำแหนบจีบนะครับจุ่มแป้งนวลนะครับแต่อย่าให้หนามากนะครับเพื่อป้องกันแป้งของช่อบุษราคัมติดแหนบทองเหลืองนะครับ นี่คือชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับชั้นที่2ให้เราเอียงนะครับที่จีบนะครับ15 องศานะครับแล้วก็ จีบนะครับโดยสับหว่างระหว่างกลีบชั้นแรกนะครับ นี่นะครับตอนนี้จีบที่2ก็ได้เสร็จแล้วนะครับชั้นที่2ต่อไปชั้นที่3ถ้าเหลือที่เยอะสามารถจีบคู่ได้แต่ถ้าเหลือที่น้อยให้เราจีบแค่ กลีบเดียวนะครับนี่ก็คือช่อบุษราคัมนะครับที่เราจีบไว้เดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนต่อไปก็คือการนึ่งของขนมช่อบุษราคัมได้เลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำช่อบุษราคัมก็คือว่าเราต้องนำช่อบุษราคัมไปนึ่งนะครับในน้ำที่ร้อนนะครับประมาณ5นาทีนะครับแต่ก่อนนึ่งเนี่ยให้เรานำน้ำมันนะครับกระเทียมเจียวนะครับทาที่รังถึงที่ปูด้วยใบตองนะครับแล้วก็นำช่อบุษราคัมเนี่ยมาเรียงนะครับสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับกลีบของ ช่อบุษราคัมเนี่ยเราจับได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราจีบเสร็จเนี่ยให้เรา ผึ่งลมไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้กลีบเนี่ยโดนลมแล้วก็เซตตัวนะครับ ตัวช่อบุษราคัมเนี่ยอาจจะต้อง นึ่งนานสักนิดหนึ่งนะฮะสัก5นาทีถึง7นาทีเพราะว่าเนื่องจากว่ามีส่วนผสมของฟักทองอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัว แป้งเหมือนกันเหมือนเราเพิ่มความหนาความนุ่มของขนมนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอนึ่งก่อนนะครับเป็นเวลาประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตาของช่อบุษราคัมเมื่อนึ่งเสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับนี่ก็คือนะครับหน้าตาของช่อบุษราคัมนะครับซึ่งใหม่ได้นึ่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ระหว่างการจัดเสิร์ฟนะครับคือให้เรานำช้อนนะครับ จุ่มน้ำมันพืชนะครับหรือน้ำมันกระเทียมเจียวเล็กน้อยนะครับแล้วก็วางตัวช่อบุษราคัมนะครับลงไปบนภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยใหม่เนี่ยได้เตรียมผักสลัดนะครับสีแดงนะครับแล้วก็พริกขี้หนูสีเขียวนะครับสำหรับทานตัวช่อบุษราคัมคราวนี้นะครับ นี่ครับ ครับสำหรับนี่ก็คือนะครับหน้าตาของขนมช่อบุษราคัมนะครับที่เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ